สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นักเรียนก็พบกับคุณครูออย คุณครูสุธิดาคำจีตนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่ 1 ในเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ตอนที่ 2 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย จุดประสงค์ของบทเรียนในวันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนบทเรียนนี้เสร็จแล้ว นักเรียนต้องสามารถที่จะใช้สมบัติการคูณของการไม่เท่ากันในการหาคำตอบของอสมการได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับกิจกรรมสมบัติการคูณของการไม่เท่ากันนะคะ ในครั้งที่แล้วคุณครูเคยให้นักเรียนทำกิจกรรมเกี่ยวกับสมบัติการบวกของการไม่เท่ากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูสมบัติการคูณของการไม่เท่ากัน ครูยกตัวอย่างให้นะคะ2น้อยกว่า6 2น้อยกว่า6นะคะ ดูเครื่องหมายดีๆนะ2น้อยกว่า6เป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเราใช้สมบัติการคูณเราก็ต้องคูณตัวเลขเข้าไปทั้งสองข้างของอสมการนะคะ เราคูณตัวเลข4เข้าไปทั้งสองข้างของอสมการ เราก็จะได้คำตอบเป็น4คูณ2ก็จะเป็น8ใช่ไหมคะ แล้วก็4คูณ6ก็จะเป็น24ฉะนั้นเราจะได้คำตอบเป็น8น้อยกว่า24จะเห็นว่าสมการนี้เป็นยังไงเอ่ย8น้อยกว่า24จริงไหมคะ จริง เป็นจริงนั่นเองนะคะมาดูข้อต่อไปกัน2น้อยกว่า6เหมือนเดิมค่ะ แต่ครั้งนี้เราคูณทั้งสองข้างของอสมการด้วยลบ4นะคะ เมื่อกี้เราคูณ4ใช่ไหม อันนี้เราคูณด้วยลบ4นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าจะเป็นยังไงลบ4คูณ2ก็จะได้คำตอบเป็นลบ8ใช่ไหมคะ แล้วก็ลบ4คูณ6ก็จะได้เป็นลบ24ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราจะได้ลบ8น้อยกว่าลบ24มันเป็นจริงไหมคะ เป็นอสมการที่เป็นจริงหรือเปล่า ลบ8น้อยกว่าลบ24จริงไหมคะ เป็นยังไงเอ่ย มันไม่เป็นจริงนั่นเองค่ะ แล้วเราจะทำยังไงให้มันเป็นจริง ดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเปลี่ยนเครื่องหมายจากเครื่องหมายน้อยกว่าให้เป็นเครื่องหมายมากกว่านั่นเอง เพื่อให้อสมการนี้เป็นจริงนะคะ เห็นไหมเอ่ย ลบ8มากกว่าลบ24อสมการเป็น จริง ฉะนั้นจากที่เราทำไป2ข้อเราได้ข้อสรุปว่าอะไรบ้าง ตัวอย่างแรกเราเอาตัวเลขที่มีค่าเป็นบวกคูณใช่ไหมคะ เครื่องหมายยังคงเหมือนเดิม แต่ตัวอย่างที่2เราเอาตัวเลขที่มีค่าเป็นลบเข้าไปคูณ เป็นยังไงเอ่ย เครื่องหมายต้องเปลี่ยน เครื่องหมายต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าเอาตัวเลขที่เป็นลบเข้าไปคูณนะ ฉะนั้นจากกิจกรรมสรุปอีกครั้งนะคะว่าเราจะเห็นได้ว่าเมื่อนำจำนวนบวกใดๆนะคะ มาคูณทั้งสองข้างของอสมการ เครื่องหมายแสดงการไม่เท่ากันในอสมการนั้นจะยังคงเดิมก็คือเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ แต่ เมื่อนำจำนวนลบ นะคะ มาคูณทั้งสองข้างของอสมการ เครื่องหมายแสดงการไม่เท่ากันในอสมการนั้นต้อง เปลี่ยนนะคะต้องเปลี่ยน 2 อย่างนี้เดี๋ยวเราจะนำไปใช้ในการวิเคราะห์ในการแก้อสมการกันนะคะ ฉะนั้นจำไว้ให้ดีๆเลย ถ้าเอาบวกไปคูณ เครื่องหมายยังคงเดิม แต่ถ้าเอาลบไปคูณ เครื่องหมายต้องเปลี่ยน ซึ่งเป็นไปตามสมบัติการคูณของการไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ ตามนิยามเลยค่ะ บอกว่าถ้าให้ A B และ C แทนจำนวนจริงใดๆนะคะ ข้อ 1 บอกว่าถ้า A น้อยกว่า B และ C เป็นจำนวนจริงบวกจำนวนจริงบวกนะคะ บวกนะ แล้ว A คูณ C น้อยกว่า B คูณ C เป็นยังไงเอ่ย เครื่องหมายเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเป็นจำนวนบวกนะ 2 ถ้า A น้อยกว่าหรือเท่ากับ B และ C เป็นจำนวนจริงบวก แล้ว A คูณ C น้อยกว่าหรือเท่ากับ B คูณ C เป็นยังไงเอ่ย เครื่องหมายเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นจำนวนบวกนั่นเองค่ะ 3 ถ้า A น้อยกว่า B และ C เป็นจำนวนจริงลบ แล้ว A คูณ C มากกว่า B คูณ C เป็นยังไงเอ่ย เครื่องหมายเปลี่ยนไปใช่ไหมคะเครื่องหมายเปลี่ยนเพราะเป็นจำนวนจริงลบเอาไปคูณกันนั่นเองนะ 4 ถ้า A น้อยกว่าหรือเท่ากับ B และ C เป็นจำนวนจริงลบ แล้ว A คูณ C มากกว่าหรือเท่ากับ B คูณ C เป็นยังไงเอ่ย เครื่องหมายเปลี่ยนเช่นกัน เพราะเป็นจำนวนจริงลบเอาเข้าไปคูณนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าลักษณะของเครื่องหมาย เมื่อกี้เป็นในรูปของเครื่องหมายน้อยกว่า แล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่าแล้วเท่ากับใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเครื่องหมายมากกว่าแล้วก็มากกว่าและเท่ากับนะคะ ถ้าเป็นจำนวนจริงบวกเครื่องหมายก็จะเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นจำนวนจริงลบเอาไปคูณก็จะมีการเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ จากมากกว่าก็จะเป็นน้อยกว่า จากมากกว่าหรือเท่ากับก็จะเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นเองค่ะ เป็นยังไงเอ่ย ง่ายใช่ไหมล่ะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างข้อแรกนะคะ คุณครูจะแสดงให้เราเห็นทั้ง2วิธีนะคะ วิธีที่1จะเป็นวิธีตรงนะคะ ก็คือใช้ตามนิยามสมบัติของการ คูณของการไม่เท่ากันของสมการเลยนะคะ ส่วนวิธีที่2จะเป็นวิธีลัด มาดูตัวอย่างแรกนะคะ กับวิธีแรกวิธีที่1นะคะ จงแก้อสมการ 3x ลบ6มากกว่าลบ18และเขียนกราฟแสดงคำตอบ ขั้นแรกเขียนวิธีทำเลยค่ะ แล้วก็เขียนโจทย์อีกครั้งหนึ่งจาก 3x ลบ6มากกว่าลบ18นะคะ ต่อไปเราทำยังไงเอ่ย จะได้เราก็ใช้สมบัติการบวกเข้ามาช่วยก่อนนะคะ ทำไมถึงใช้สมบัติการบวก เพราะว่ามีตัวเลขตัวเลขหนึ่งกระทำอยู่กับ 3x นั่นเอง ซึ่งตัวเลขตัวเลขนั้นก็จะอยู่ในลักษณะของการลบ การบวกการลบเราจะใช้ในรูปแบบเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเราจะทำยังไง นี่นะคะ เราก็จะได้ 3x ลบ6บวก6ทั้งนี้ทำไมเราถึงทำแบบนี้เพื่อที่จะกำจัดตัวเลขให้เหลือน้อยๆ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเหลือ x ตัวเดียวใช่ไหมคะ3x ลบ6บวก6มากกว่าลบ18บวก6บวก6ไปทั้งสองข้างของอสมการนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะใช้สมบัติการบวกของการไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ต่อไปดังนั้นเราก็จะได้ลบ6บวก6เหลือ0นั่นเอง สุดท้ายด้านซ้ายมือก็จะเป็น 3x แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นลบ12ลบ12มาจากลบ18บวก6นั่นเอง เหลือค่าเป็นลบ12ฉะนั้นบรรทัดนี้เราจะได้ 3x มากกว่าลบ12นั่นเองค่ะ บรรทัดต่อไปเราต้องกำจัดตัวเลข3นี้ไปนะคะ เพื่อให้เหลือ x อย่างเดียว ทีนี้ตัวเลข3นี้แม่นางคูณอยู่กับตัว x เราจะใช้สมบัติการคูณโดยการกำจัดตัวเลข3นะคะ ฉะนั้นเราจะเอาตัวเลขอะไรมาคูณ 3x เพื่อกำจัดเลข3นี้ไปให้ได้ให้เหลือ x อย่างเดียวนะคะ เราก็เอา เศษ1ส่วน3นั่นเองค่ะมาคูณ แล้วก็ต้องคูณทั้งสองข้างของอสมการด้วยนะคะเอาเศษ1ส่วน3ไปคูณทั้งสองข้างของอสมการ คำตอบก็จะได้ 3 มันก็จะตัดกันใช่ไหมคะ เพราะว่า3หาร3ก็จะเหลือ1ด้านซ้ายมือก็จะเป็น x เพียงอย่างเดียว และด้านขวามือลบ12หาร3ก็จะมีค่าเป็นลบ4นั่นเองนะคะ ฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะได้เป็น x มากกว่าลบ4นั่นเองค่ะ เราก็จะสามารถเขียนกราฟแสดงคำตอบได้ดังนี้นะคะ วาดกราฟเลย แล้วก็ จากคำตอบที่บอกว่า x มากกว่าลบ4เราเล็งที่ลบ4เลยค่ะ มันมีโอกาสที่จะเท่ากับลบ4ไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องหมายมากกว่า ฉะนั้นเราใส่กลมโปร่งที่เลข4นะคะ แล้วชี้ไปทางขวาหรือทางซ้ายเอ่ย x มันมากกว่าลบ4ต้องชี้ไปทาง ขวานั่นเองเป็นยังไงเอ่ย เสร็จไปเรียบร้อยกับการหาคำตอบของอสมการโดยวิธีที่1นะคะ อันนี้เป็นวิธีตรงที่เราใช้หลักการสมบัติต่างๆเข้ามาช่วยอย่างชัดเจนนะคะ ต่อไปมาดูวิธีที่2นะคะ เป็นวิธีลัดคล้ายๆกับวิธีที่2ที่คุณครูให้หนูทำไปในครั้งที่แล้วนะคะ ในตอนที่1นะคะ ซึ่งครูบอกไว้อย่างหนึ่งว่าการแก้อสมการเนี่ย มันจะมีลักษณะการแก้คล้ายกับการแก้สมการที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะ พอจะนึกออกใช่ไหมคะ แต่มันจะมีจุดที่ต่างกันอยู่นิดนึง จุดที่ต่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในข้อ2ในข้อ2นะคะมาดูวิธีลัดกันในของข้อแรกกันก่อนนะคะ ขึ้นต้นเลยค่ะ วิธีทำจาก 3x ลบ6มากกว่าลบ18นะคะ จะได้ เราจะกำจัดลบ6ไปใช่ไหมคะ จะได้เท่าไหร่เอ่ย นักเรียนสังเกตนะคะ 6 ลบอยู่กับ 3x นะคะ เราใช้วิธีการแก้อสมการโดยการย้ายข้าง จากอยู่ฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา เป็นไง คล้ายๆกับการแก้สมการใช่ไหมคะ จากฝั่งซ้ายย้ายไปฝั่งขวา แต่มันเป็นลบอยู่ ฉะนั้นเวลาเราย้ายไปฝั่งขวา เราก็ต้องย้ายไปบวกนั่นเอง เป็นไง 3x มากกว่าลบ18บวก6ย้ายลบ6ไปขวาก็ย้ายไปบวกนะคะ ฉะนั้นเราจะได้คำตอบของบรรทัดที่2นะคะ ว่า 3x มากกว่าลบ12นั่นเอง ซึ่งลบ12ก็มาจากลบ18บวกกับ6นั่นเองนะคะ ต่อไปมาแก้ต่อเลยนะคะ ด้านซ้ายเราจะเห็น3คูณอยู่กับ x ใช่ไหม 3x นี่คือ3คูณอยู่กับ x นะคะ เราต้องการให้เหลือ x เดียว เราจะทำยังไง จากที่คูณอยู่เราก็ย้ายไป หารอีกฝั่งหนึ่ง หารเลยชึบ ให้อยู่ในรูปเศษส่วนแบบนี้นะคะ ก็คือการหารนั่นเอง ย้าย3ไปหาร อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งซ้ายก็จะเหลือ x อย่างเดียว x มากกว่าลบ12ส่วน3นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในรูปของการหารนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเราจะได้คำตอบว่า x มากกว่าลบ4นะคะ ซึ่งลบ4ก็มาจากลบ12หารด้วย3นั่นเอง มีค่าเป็นลบ4นะคะ เราก็จะได้คำตอบมาเขียนกราฟนะคะชึบเหมือนกันเลย x มากกว่าลบ4ก็เล็งที่ลบ4เลยค่ะมากกว่าไม่มีโอกาสที่จะเท่ากับนะคะก็จะเป็นกลมโปร่งนะคะมากกว่าก็ชี้ไปทางขวาเลยค่ะเป็นยังไงเอ่ยเสร็จเรียบร้อยวิธีการ ง่ายใช่ไหมคะ แค่ย้ายข้างสั้นๆนะคะคุณครูอนุญาตให้นักเรียนทำวิธีนี้ได้เลยนะคะในการแก้อสมการในแบบฝึกหัดนะคะเราไปดูข้อต่อไปกันเลยข้อที่2นะคะจงแก้อสมการ7ลบ 3x มากกว่า 3x บวก37และเขียนกราฟแสดงคำตอบนะคะซึ่งข้อนี้ครูจะแสดงให้เราเห็นในรูปของวิธีลัดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเห็นข้อแตกต่างของการแก้สมการและอสมการด้วยซึ่งข้อแตกต่างตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราทำกิจกรรมกันมาเมื่อกี้เองอะไรที่เปลี่ยนอะไรที่เปลี่ยนเครื่องหมายเปลี่ยนใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันในข้อนี้ค่ะขึ้นต้นเลยวิธีทำเขียนโจทย์ค่ะจาก7ลบ 3x มากกว่า 3x บวก37นะคะ จะได้ ในด้านซ้ายมือเราเห็น7ลบ 3x ใช่ไหมคะ7นี้7เป็นจำนวนบวกใช่ไหมคะจำนวนบวกฉะนั้นเราจะให้ด้านซ้ายมือเหลือสิ่งที่น้อยๆที่สุดเลยให้จำนวนตัวเลขน้อยๆใช่ไหมคะจาก7ที่เป็นบวกอยู่เราก็ย้ายไปทางด้านขวามือก็กลายไปเป็นลบ7นั่นเองค่ะฉะนั้นบรรทัดนี้ก็จะได้ลบ 3x มากกว่า 3x บวก37ลบ7นั่นเองนะคะฉะนั้นผลจากบรรทัดที่2ก็จะได้ดังนี้ ก็จะเป็นลบ 3x มากกว่า 3x บวก30นะคะซึ่ง30ก็มาจาก37ลบ7นั่นเองมาดูต่อไปเลยค่ะเราจะเห็นว่าข้อนี้มันจะเป็นลบ 3x มากกว่า 3x ลบ 3x มากกว่า 3x เฮ้ยมันมีตัวแปรอยู่สองข้างเลยอะทำไงดีเราย้ายให้มันมาอยู่ข้างเดียวกันก่อน ย้ายให้มันมาอยู่ข้างเดียวกันก่อนฉะนั้นย้ายเลยนะคะ ด้านซ้ายมือลบ 3x ก็ยังคงเดิมไว้นะคะแต่ 3x ตัวเนี้ยมันอยู่ขวาใช่ไหมแล้วมันเป็นจำนวนบวกด้วย จำนวนบวกฉะนั้นย้ายมาทางซ้ายมือก็จะเป็นลบ ฉะนั้นด้านขวาก็จะเหลือ30เพียงอย่างเดียวนะคะก็จะเป็น ลบ 3x ลบ 3x มากกว่า30นะคะ ฉะนั้นเราก็จะได้ว่าลบ 3x ลบ 3x มีค่าเป็นลบ 6x นะคะมากกว่า30นั่นเองค่ะอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูต่อเลยเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นสุดท้ายจะได้คำตอบแล้วลบ6มันคูณอยู่กับ x ลบ 6x เนี่ยคือลบ6คูณอยู่กับ x ฉะนั้นเราจะให้เหลือ x ตัวเดียวเราทำยังไงเราก็ต้องย้ายลบ6จากคูณก็ต้องย้ายไป หารนั่นเอง ย้ายลบ6จากคูณก็ย้ายไปหารนั่นเองนะคะสังเกตว่าถ้าเราย้ายจำนวนที่เป็นลบ เครื่องหมายจะ เปลี่ยนไปเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามจากมากกว่าก็เป็นน้อยกว่านะคะ เป็นไงเอ่ยสังเกตดีๆนะคะและจำไว้เลยว่าถ้าสมมติเราย้ายข้าง จำนวนที่เป็นลบย้ายไปคูณหรือย้ายไปหารนะทั้งสองอย่างเลยย้ายไปคูณหรือย้ายไปหารบวกลบไม่เกี่ยวนะคะไม่ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าสมมติเราย้ายจำนวนลบไปคูณหรือไปหารเครื่องหมายอสมการต้องเปลี่ยนด้วย นะคะดังนั้นเราก็จะได้ว่า x น้อยกว่าลบ5ซึ่งลบ5ก็จะมี ที่มาจาก30หารด้วยลบ6นั่นเองค่ะและเดี๋ยวเราไปดูการเขียนกราฟนะคะเราสามารถเขียนกราฟได้ว่าคำตอบคือ x น้อยกว่าลบ5ใช่ไหมคะ เล็งที่ลบ5ค่ะน้อยกว่าไม่มีโอกาสเท่ากับนะคะก็จะเป็นกลมโปร่งที่ลบ5นะคะน้อยกว่าก็ต้องชี้ไปทางซ้ายนะคะของเส้นจำนวนของลบ5นั่นเองโอเคเป็นยังไงเอ่ยได้คำตอบแล้วง่ายใช่ไหมล่ะคะแต่ขอให้นักเรียนสังเกตดีๆนะถ้านักเรียนต้องใช้ตัวที่ติดลบย้ายไปคูณหรือย้ายไปหารอสมการเครื่องหมายอสมการต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามถ้าเครื่องหมายนั้นเดิมเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นมากกว่าถ้าเดิมเป็นเครื่องหมายมากกว่าก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าใช่ไหมคะหรือถ้าเดิมเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ ก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับหรือถ้าเดิมเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นเอง
Wow, wow, wow.
ทีนี้มาดูข้อที่3นะคะในข้อที่3นี้จะแตกต่างจาก2ข้อที่ผ่านมานะคะจะเป็นการแก้อสมการที่ติดเครื่องหมาย ไม่เท่ากับไว้ ที่ติดเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเครื่องหมายไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ จงแก้อสมการ x บวก15ไม่เท่ากับ36และเขียนกราฟแสดงคำตอบค่ะ ในการแก้อสมการที่ติดเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะให้เราใช้วิธีการแก้เหมือนการแก้สมการ นะคะเหมือนการแก้สมการก่อนก็คือสมการเราก็จะใช้เครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมคะเราแก้ในรูปแบบนั้นก่อนนะคะวิธีทำจาก x บวก15เท่ากับ36เราใช้วิธีการแก้สมการนะคะก็จะใช้เครื่องหมายเท่ากับ แก้เลย x บวก15เท่ากับ36ฉะนั้นเราจะให้เหลือ x เดียวเราก็ต้องย้ายข้างใช่ไหมคะย้ายบวก35ไป ฝั่งขวา อีกฝั่งหนึ่งนะคะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะจากบวกกลายเป็นลบนั่นเองนะคะ ฉะนั้น x ก็จะมีค่าเป็น 21 นั่นเองค่ะ ทีนี้ฉะนั้นสรุปได้ว่า21เป็นคำตอบของสมการ x บวก15เท่ากับ36นะคะ ฉะนั้นคำตอบของอสมการเราพูดของอสมการแล้วนะอสมการ x บวก15ไม่เท่ากับ36คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น21นั่นเองยกเว้นคำตอบของสมการที่เราได้มานั่นเองนะคะเมื่อเราพูดถึงอสมการฉะนั้นเราเขียนกราฟได้ว่าอย่างไร x ไม่เท่ากับ21นะคะ เล็งที่21ไม่เท่ากับก็คือกลมโปร่งใช่ไหมคะ เท่ากับจำนวนอื่นทุกๆจำนวนเลยยกเว้น21ก็ชี้เลยค่ะชี้ขวาชี้ซ้ายเลยค่ะ เป็นยังไงเอ่ยเรียบร้อยนี่คือได้คำตอบแล้วนะคะในข้อที่3เป็นยังไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะแค่นักเรียนมีสมาธิตั้งใจคิดแล้วก็นึกถึงเงื่อนไขการแก้อสมการก็คล้ายกับการแก้สมการ แต่จะต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเราย้ายข้างโดยการ คูณหรือการหารแล้วตัวที่เราย้ายมีเครื่องหมายลบ ติดไปด้วย เราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายอสมการเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามส่วนการแก้อสมการที่เป็นเครื่องหมายไม่เท่ากันให้เราแก้โดยใช้ วิธีการแก้สมการก่อนนะคะก็จะเปลี่ยนเครื่องหมายไม่เท่ากับเป็นเครื่องหมายเท่ากับแล้วเราก็จะได้คำตอบออกมา หลังจากนั้นเราก็จะรู้ว่าคำตอบของอสมการก็คือเป็นทุกตัวที่ยกเว้น ตัวจุดๆๆที่แก้ออกมาจาก สมการนั่นเอง นะคะเป็นยังไงเอ่ยไม่ยากนะ ขอนักเรียนตั้งใจ นะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัด ที่คุณครูให้นักเรียนนะคะตามขั้นตอนและวิธีการที่คุณครูสอนเลยนะคะเพื่อให้เราได้รู้วิธีการว่าทำยังไงและเดี๋ยวเราจะได้ชำนาญนะคะมีความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ
Wow!
ทิ้งท้ายไว้สำหรับวันนี้นะคะฉันไม่เคยชอบคณิตศาสตร์เลยจริงๆแต่ในวันนี้ฉันได้หลงรักตัวเลขตัวเลขหนึ่ง นั่นก็คือตัวเลข9เพราะว่าฉันรักนาย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ